พี่ปุ้มพี่เอกไม่ร้อนนะ
พี่ก็ลุกมารับไม่ไหว
ใครขี้
กินกันไปเลย
ไม่มีเสียงนะครับ เป็นจริงอยู่ครับ เรามาฉลองคอนโดกันนะครับริมทะเล
นี้ริมทะเล
ประมาณ3 ล้านได้ครับ
ดื่มชาหน่อยไหม
ยังไม่เริ่มเก็บ
นี่ชามือได้ไหมชา
แก้คุยแบบไม่สนใจนะดัง
ไหนเลขกิฟยังกิฟ กิฟ กิฟ กิฟ
ครับอันนี้เป็นคอนโดใหม่ของเจ้าชายสนครับซื้อไว้ คุณพ่อซื้อไว้สองห้องห้อง
คุณพ่อซื้ออีกแล้ว สองห้อง
อันนี้ห้องครอบครัวครับอีกห้องนึงเป็นห้อง
พ่อต้องซื้อรับตังค์เลยนะพ่อต้องซื้อให้ทุกทีเลย
ไม่รู้มาดูหนัง100 ล้านไปมืดๆแล้วมืดๆแล้วมาดูหนังอย่างเดียว
อันนี้คือคอนโดส่วนตัวนะครับ
เนี่ย
หัวปวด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 
น้องเก่ง
ปวดหัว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 
จะไปแล้วจะร้องแล้ว
เที่ยวนี้จะไปซื้อก่อน เป็นมาเฟียแน่เลย
อุ้ยแม่กูอ่ะ
เล่นกิ๊บอย่างเล่นกิ๊บอย่าง
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้ ห้องมันไม่พอแล้วครับเดี๋ยวจะขยายห้องเดี๋ยวจะทุบ ฝั่งนี้ เดี๋ยวจะสั่งเขาทุบแล้วก็ขยายมันตั้งฝั่งนี้นะครับ